สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ Matter Bridge ครับ Smart Home Smart Talk Ep นี้นะครับเราก็คุยกันเรื่องของ Matter Bridge นะครับก็คือเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่าง Matter กับมาตรฐานการเชื่อมต่อแบบอื่นนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลเนื้อหาเกี่ยวกับ Matter แบบเต็มๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่ Smart Home Smart Talk episode ที่ สอง เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึง Matter Bridge เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังไงก็จะเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่า Matter เนี่ยก็คือตัวมาตรฐานการเชื่อมต่อแบบใหม่ที่หลายๆ ค่ายเขาร่วมมือทำกันนะครับ เพื่อที่จะขจัดแก้ไขปัญหาเรื่องของอุปกรณ์สมาร์ทโฮมที่ไม่สามารถรองรับได้หลายแพลตฟอร์มนะครับ อย่างเช่น อุปกรณ์บางตัวอาจจะเหมาะกับแค่บางแพลตฟอร์มนะครับ ทีนี้ Matter ก็เลยถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้สามารถใช้อุปกรณ์ตัวเดียวเนี่ยได้หลายแพลตฟอร์มมากขึ้นนะครับ แล้วมันก็ยังจะมีปัญหามีpain point บางอย่างนะครับที่ Matter อาจจะครอบคลุมไม่ถึง อย่างเช่น อุปกรณ์เก่าๆ หรืออุปกรณ์ที่ไม่ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ก็จะมีการควบคุมที่ยากขึ้น แทนที่เราจะสามารถใช้แอปพลิเคชันเดียวในการควบคุมได้อุปกรณ์ได้หลายอย่าง อย่างเช่นผมสามารถควบคุมทั้งหลอดไฟที่เป็น Wi-Fi หลอดไฟที่เป็น Bluetooth และหลอดไฟที่เป็น Zigbee ได้ภายในแอปเดียว ผมก็ต้องมานั่งแยกแอปพลิเคชันต่างๆ และแยกอุปกรณ์ต่างๆด้วยกัน มันก็เลยเกิด Matter Bridge ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานการเชื่อมต่อแบบหนึ่งและอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานการเชื่อมต่อแบบ Matter เข้าด้วยกัน เพื่อที่เราจะสามารถควบคุมได้ในแอปพลิเคชันเดียว กล่าวง่ายๆเลยก็คือถ้าผมมีหลอดไฟ Zigbee หลอดไฟบลูทูธที่เป็น บี แอล อี Bluetooth Low Energy นะครับ และมีหลอดไฟที่เป็นระบบ Wi-Fi อยู่ในบ้านหลังเดียว ผมจะควบคุมหลอดไฟทั้ง สาม แบบนี้ยังไง ผมก็ไปซื้อ Matter Bridge มา แล้วใช้มาตรฐานการเชื่อมต่อของ Matter โดยตรงเลย ก็จะทำให้การควบคุมนั้นมันง่ายมากขึ้นผ่านในแอปพลิเคชันเดียวโดยตรงเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัว Matter Bridge นะครับไม่ได้เป็นตัว Gateway โดยตรงนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่แยกเสริมออกไปนะครับ แต่เราก็จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับ ที่เปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็จะใช้เทคโนโลยีนี้ก็ควบเข้าไปใน Gateway ก็มี ไอ อาร์ Remote ก็มีนะครับ เป็น Matter Bridge ไปในตัว เราก็ต้องจับตามองกันต่อไปครับว่าอุปกรณ์เหล่านี้มันจะถูกพัฒนาไปยังไงนะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยว Gentech House จะไปหาตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นระบบ Smart Home และมี Matter Bridge มาลองใช้แน่นอนนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะสามารถใช้ทั้งสัญญาณ Zigbee สัญญาณ Wi-Fi และสัญญาณ Bluetooth บี แอล อี ได้ภายในบ้านหลังเดียว ให้มันตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนต้องการแบบ Smart Home ที่ควรจะเป็นครับ